ไปกราบเรียนเชิญท่านอลงกรณ์ พลบุตรนะครับรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ จะพูดประเด็นในเรื่องของทิศทางการเมืองไทยหลังเลือกตั้งสว สองห้าหกเจ็ดว่ามันจะมีผลอย่างไรบ้างขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ หลังสงกรานต์ ก็ เย็นชุ่มฉ่ำกัน จากนี้ไป ท่านจะร้อนขึ้นนะครับ เมื่อฟังเรื่องของการเมืองไทย ความจริงผมเป็นอดีตรัฐมนตรีเศรษฐาเศรษฐกิจมา และเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนกับสามปีนะครับ แต่วันนี้มีกูรูสองท่าน หม่อมเต่านะผมรู้จักท่านสามสิบปีแล้ว ท่านพิสิทธิ์นะก็ได้พูดเรื่องเศรษฐกิจการเงินการคลัง แต่โครงการที่กำลังดังมากคือเรื่องของ Digital Wallet มันก็คงเป็นหน้าที่ที่จะต้องให้ทางเจ้าภาพคือ ดร.โรจนศักดิ์และก็หนังสือพิมพ์ Thailand Today ได้ ได้ มอบหมายว่าช่วยวิเคราะห์การเมืองหน่อย ซึ่งเป็นเรื่องยากที่สุดครับ เศรษฐกิจเป็นเรื่องตัวเลขเป็นแมทริก แต่การเมืองไทยเนี่ย เป็นเรื่องที่ unpredictable ใครจะคิดว่า เราพัฒนาการเมืองมา เก้าสิบ ปี ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่เราก็พายเรือในอ่างวนไปวนมา ใครจะคิดว่า ความไม่แน่นอนทางการเมือง จะสามารถสร้าง เสรีภาพและการเติบโต อย่างที่นักเศรษฐศาสตร์คาดหวัง ได้อย่างนั้นเลย ความจริง ทั้งสองท่านได้กรุณาได้แตะอดีต มาถึงปัจจุบัน ก็อยากจะฝากคำกล่าวของ นักประวัติศาสตร์เลโอโปลด์ ฟอนรันเคอร์ เพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำวันนี้มันก็คืออดีตในอนาคตนั่นเอง แล้วมันก็คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ที่จะมีผลต่อ ประวัติศาสตร์ไทยหน้าต่อๆไปไม่ว่าในมิติการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและอื่นๆ ท่านกล่าวไว้ว่าประวัติศาสตร์ได้รับการยกย่องให้มีหน้าที่พิพากษาอดีต ให้บทเรียนแก่ปัจจุบันเพื่อเป็นประโยชน์แก่อนาคต การเมืองไทยไม่เคย เอาบทเรียนจากอดีตมาใช้เลย เราจึงติดลมจมปลัก อยู่กับการเมือง ที่ฉ้อฉล อยู่กับการเลือกตั้งที่ล้มเหลว อยู่กับรัฐที่ขาดนิติรัฐนิติธรรม การคอร์รัปชัน หลายท่านที่นั่งวันนี้เคยร่วมงานกับผมสมัยที่เราทำกลุ่ม Corruption Watch ปราบคอร์รัปชันกันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง แต่วันนี้ การคอร์รัปชัน ก็กินลึกเหมือนมะเร็งร้ายเข้าไปถึงกระดูก ทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นในระดับพื้นล่างจนมาระดับของผู้นำทางการเมือง การพูดถึงทิศทางการเมืองหลัง เลือกสวใหม่ ก็ต้องแตะเรื่องอดีต และปัจจุบัน อดีตไม่ต้องไปไกลครับ เอาแค่ ปีที่แล้วเท่านั้นเอง เป็นการเมืองที่เราได้ทำลายหลักการประชาธิปไตยอย่างที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในศตวรรษนี้ ในพศนี้ พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง รวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วจะมีเลือกตั้งไปทำไม ผมกล่าวเรื่องนี้หลังการเลือกตั้งเพียงแค่ไม่กี่วัน ยอมรับความพ่ายแพ้ คนรุ่นใหม่ ที่เริ่มใช้สิทธิพลเมืองทางการเมือง ในการเลือกตั้งครั้งแรกที่เรียกว่า first vote และอีกสามสิบกว่าล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์ ชนะแบบแลนสไลด์ แต่ปรากฏตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะอะไรเพราะอำนาจพิเศษของบทเฉพาะกาลที่ให้อำนาจสวในการรับรองนายกรัฐมนตรี คนเพียงสองร้อยกว่าคน กับสามสิบกว่าล้านคนในทางเศรษฐศาสตร์มันคำนวณง่ายมากครับตัวเลขหลายล้าน กับตัวเลขหลายร้อยเนี่ย ไอ้หลายสิบล้านเนี่ยมันชนะแน่นอน แต่ทางการเมืองมันไม่ใช่อย่างนั้น ผมคิดว่าปีที่ผ่านมาและปีนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงของการเมืองและประชาธิปไตยในรอบเก้าสิบปีครับ ความเชื่อมั่นในการเมืองสำคัญที่สุด ถ้าประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นในการเลือกตั้ง ฝ่ายหนึ่งยังคิดต่อสู้เพื่อทำสิ่งที่ตัวเอง ต้องการแสดงเจตจำนงในการเลือกตั้งแต่อีกส่วนหนึ่งบอก ไม่มีความหมายเลยการเลือกตั้งเอาเงินดีกว่า เอา ระบบอุปถัมภ์ดีกว่า ถ้าเช่นนั้นประชาธิปไตยก็ไม่ต่างและการเลือกตั้งไม่ต่างไปจากอะไรการประมูล ใครมีเงินมากใครมีอิทธิพลใครมีระบบอุปถัมภ์ที่ดีกว่า แล้วเงินเหล่านั้นในการเมืองมาจากไหนมาจากการคอร์รัปชัน หลายแสนล้านต่อปี ความเชื่อมั่นประการที่สองที่เสียหายมากในทางการเมืองคืออะไร การไม่รักษาอุดมการณ์และแนวทางจุดยืนของตัวเอง เป็นไปได้อย่างไรพรรค ที่ยึดอำนาจเข้ามา มาตั้งพรรคแล้วก็มาผสมพันธุ์กับเขา มันเป็นไปได้ยังไง พรรคที่เป็นแกนรัฐบาล ก่อนหาเสียงก็ยืนยันในทุกเวทีว่าไม่ร่วมไม่ร่วม ทั้งสองฝ่ายต่างปฏิเสธยืนยัน แต่ชั่วข้ามคืนครับ มาจับมือกันคำถามที่สำคัญ ในความคิดของประชาชนก็คือว่า ต่อไปนี้เราจะเชื่อเรื่องของอุดมการณ์จุดยืนของพรรคการเมืองต่างๆได้อีกต่อไปเลย ไม่ต้องพูดถึงนโยบายสัญญิงสัญญาอะไร เพราะฉะนั้น ความเป็น สถาบันทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยก็คือพรรคการเมือง ที่เกิดขึ้น จะไม่มีความเชื่อถืออีกต่อไป นี่ขนาดพรรคที่เป็นพรรคหลักๆของประเทศ ย้ายขั้วผสมพันธุ์กัน ขออภัยอย่างไร้อย่างอาย ผมอยู่การเมืองมาสามสิบกว่าปีครับเป็นมาหมดเป็นรัฐมนตรีเป็นรองประธานสภาเป็นสสหกสมัย ทั้งบัญชีรายชื่อเขตเลือกตั้ง เกือบได้เป็นหัวหน้าพรรคเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่สี่สมัย เราได้เห็นสิ่งที่หลายคนมุ่งมั่นอยากเห็นการเมืองที่ดีขึ้นเพราะการเมืองคือทุกอย่างครับ ตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่ร่ำรวยมีอนาคต การเติบโตขึ้นของ ยู เอ อี ดูไบการเปิดประเทศใหม่สู่เสโลกเสรีของซาอุดิอาระเบีย การเชื่อมสัมพันธ์ใหม่ระหว่างซาอุกับอิหร่าน แต่ฉับพลันที่เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ มันวูบเลยครับ ตามมาด้วย สงคราม proxy ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน วันนี้ทั้งภูมิภาคกลายเป็นภูมิภาคที่ไม่มีความปลอดภัย เป็นภูมิภาคที่ไม่มีอนาคต ไม่ได้ต่างกับการเมือง ในประเทศเลย เราต้องการการเมืองที่มีเสรีภาพการเมืองที่โปร่งใสซื่อสัตย์ และ มองเห็นอนาคตของประเทศได้ แต่ปรากฏว่าเราได้สูญเสีย ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นต่อการเลือกตั้ง ความเชื่อมั่นต่อพรรคการเมืองต่างๆและสามคือ การที่ประเทศนี้ไม่มี หลักนิติรัฐนิติธรรม คุณทักษิณเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง ผมก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งในอดีตท่านที่นั่งนี่ส่วนใหญ่ก็เจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง เวลาเราทำกระทำผิดกฎหมายอาญา มันจะมีโทษมากกว่าประชาชนคนทั่วไปไม่น้อยกว่าสองเท่าเพราะอะไร เพราะเขาคิดว่าคนอย่างพวกเราเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐยิ่งมีตำแหน่งสูงย่อมต้องรู้กฎหมาย ย่อมต้องมีความรับผิดชอบ มากกว่าคนปกติ แต่คนที่เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีกลับกล้าละเมิดหลักนิติรัฐ ไม่ ยอมสำนึกในความผิด ไม่ยอมสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณที่ลดโทษให้ ไม่ใช่ว่าให้โทษมีมากเป็นสองเท่านี่ลดโทษให้จากแปดปีเหลือหนึ่งปีแต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว รัฐมนตรีหลายคนข้าราชการหลายฝ่าย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหมอ ที่เราเคยคาดหวังว่าเขาจะรักษาหลักกฎหมายเหนือกว่าตัวบุคคล กับยอมศิโรราบ ไม่เคารพกฎหมายไม่รักษากฎหมาย ถ้าผมเป็นคนทักษิณได้รับพระมหากรุณาธิคุณแบบนี้ ผมจะยอมเข้าไปติดคุกครับ จากแปดปีเหลือปีเดียวและด้วยวัยอายุเกินเจ็ดสิบเนี่ย ยังไงก็ได้ รับการปฏิบัติอย่างดีอยู่แล้ว แต่นี่เหิมเกริม ไม่สำนึกผิด สวมปลอกคอแขวนแขนเดินออกมา หลังจากนั้น ก็ตะเวนไปทั่ว ผมได้คุยกับหลายคน แม้แต่คนขับแท็กซี่เพราะผมชอบนั่งแท็กซี่ครับ บางครั้งก็ไม่ขับรถคนเดียวก็นั่งแท็กซี่ไป สามคันหลังสุดที่ผมนั่ง พูดเหมือนกันผมก็ลองถามดู ขนาดคนขับแท็กซี่ยังมีสำนึกรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เราจะปล่อยประเทศไปอย่างนี้หรือ ผมคิดว่าการเมืองวันข้างหน้าคือการเมืองแห่งความแปรปรวน สิ่งที่เราจะต้องเผชิญ อย่างน้อยมันมีอยู่ ห้าหก ประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งทุกครั้งที่มีการ ขับเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญก็จะเป็นปมหนึ่งที่ทำให้ สังคมการเมืองตั้งแต่รากหญ้าจนถึงการเมืองระดับบนนั้น มีความแปรปรวนทุกครั้ง เรามีรัฐธรรมนูญมา ยี่สิบ ฉบับ แล้วก็คิดที่จะมีฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วมันแก้อะไรได้บ้าง ผมไม่ใช่พวกรัฐธรรมนูญนิยมผมเคยเป็นกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาแล้ว รัฐธรรมนูญฉบับดีที่สุด ถ้าคนมันไม่ปฏิบัติตาม มันก็แค่แผ่นกระดาษ ชุดหนึ่งเท่านั้นเอง จิตสำนึกไปไตจิตสำนึกของนักการเมืองจิตสำนึกของเจ้าหน้าที่รัฐ มันคือความถูกต้อง และต้องเป็นความถูกต้องที่เหนือความถูกใจความกล้าหาญตรงนี้มันเริ่มหายากมาก ในบ้านเมืองของเรา สองก็คือกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งก็ยังไปไม่ถึงไหนนะครับ แม้ว่าจะเป็น เหมือนกับเรื่องรัฐธรรมนูญคือเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาล สาม คดียุบพรรคก้าวไกล ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้ผ่อนผันให้ยื่น ข้อชี้แจงได้ ภายในสามพฤษภาคม หลังจากนั้นก็จะมีการ วินิจฉัยชี้ขาด ผมไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคเลย มันเป็นเรื่องการผิดฝาผิดตัวและการที่ต้องคำนึงถึงตัวเจตนารมณ์ของกฎหมายมากกว่าลายลักษณ์อักษร รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายมหาชน เป็นกฎหมายที่ตีความได้ในวงกว้าง สิ่งที่ต้องยึดคือประโยชน์สาธารณะ ประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ นี่คือหลักกฎหมายทุกกฎหมายเวลาต้องวินิจฉัย การกระทำผิด ของบุคคลผู้บริหารพรรคท่านลงโทษได้ แต่ท่านไม่ควรลงโทษ องค์กรครับ เหมือนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จุฬารามคำแหง ท่านคิดว่าถ้าวันนี้ถูกยุบพรรคเพราะอธิการบดีทุจริตเนี่ยท่านคิดว่ามันถูกต้องไหม มันควรหมดได้เลยครับ อย่าใช้กฎหมายและองค์กรอิสระเพื่อความได้เปรียบทางการเมืองหรือทำลายล้างทางการเมืองอีกต่อไปเลย ไม่นั้นเราจะฟื้นฟูประเทศไม่ได้ ถ้าผมยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ผมจะยกเลิกองค์กรอิสระทั้งหมดเลยครับ ผมอยู่ในการเมืองในช่วงที่มีส่วนต่อการทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เราหวังอย่างเหลือเกินว่า องค์กรอิสระต่างๆจะเข้ามาเป็นดุลอำนาจในการที่จะจัดการสร้างความเป็นธรรมหลักนิติรัฐนิติธรรม ความโปร่งใส แต่คนคือคนครับ ยุคสมัย เปลี่ยนไป นักการเมืองฉลาดพอที่จะ ใช้ช่อง จุดอ่อน ขององค์กรอิสระก็คือคน ก็เอาคนของตัวเนี่ยเข้ามา เหมือนตอนนี้ว่าทำไมจะเลือกสวจึงมีข่าวการเคลื่อนไหวมากมายเหลือเกินในการจัดตั้งเพื่อให้คนของตัวเข้าไป อำนาจสวหมดแล้วตามบทเฉพาะกาลในการที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีแต่อำนาจ ใหญ่ที่สุดของสวที่นักการเมืองพรรคการเมืองที่ช่อฉนคิดแบบช่อฉนอยากมีอะไรการตั้งองค์กรอิสระทั้งหลายปปชกกต เพื่อไปครอบงำ แล้วมันจะมีอยู่ไว้ทำไมอ่ะ ประชาธิปไตยต่อไปนี้ควรเป็นรัฐธรรมนูญที่ง่ายที่สุดเป็นประชาธิปไตยสายตรงที่สุดเลือกตั้งให้เสียงข้างมากข้างน้อยตัดสินกัน ประชาชนได้รู้เลยความรับผิดชอบทางการเมืองมันมาก่อนความรับผิดชอบทางกฎหมายครับ ไม่มีความไว้วางใจเข้าไปเปลี่ยนรัฐบาล อยู่ในระบบเราแค่นี้ ไอ้พวกรับอาหารทั้งหลายเอาเข้าจริง ก็ได้สำแดงให้เห็นแล้วไง ต่อต้านมายึดอำนาจมาจะปฏิรูปประเทศท้ายที่สุด ไปร่วมหัวจมท้าย และยอมให้มีคนเหยียบย่ำกฎหมายหลักนิติรัฐของประเทศ และต่อไปไปชนคน ยากจน ทั้งหลายที่ไม่มีเส้นไม่มีอำนาจไม่มีเงินเนี่ย ผมบอกว่า เขารู้แล้วว่าต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวคุก ไม่ต้องกลัวกฎหมายไม่ต้องกลัวการกระทำผิดเพราะอะไรเงินซื้อได้อำนาจซื้อได้หรือไม่ก็เส้นสายทางการเมือง มันซื้อได้หมด เราไม่สามารถปล่อยประเทศเดินไปอย่างนี้ได้อีกต่อไป ขั้วการเมืองที่เกิดขึ้น คือขั้วของกระแสการเมืองที่อยู่บนกระแส อย่างพรรคก้าวไกล เป็นตัวอย่าง ในอดีตก็คือพรรคเพื่อไทยด้วยวันนี้พรรคเพื่อไทยกระโดดมาอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว ถ้าเราไม่เอาความเชื่อมั่นศรัทธาประชาชนเป็นที่ตั้ง และเป็นหลักของการเลือกตั้ง เอาเงินเอาอิทธิพล ประชาธิปไตยจะมีอนาคตได้อย่างไร เพราะเมื่อ รัฐบาลแกนนำ เห็นว่า กระแสสู้ไม่ได้โพลออกมานี่ทิ้งกันห่างเลย ทุกท่านก็ทราบดีโดยเฉพาะสื่อ ก็ทราบดีดร.โรจนศักดิ์ก็ทราบดี คะแนนมันห่างกันแบบไม่เห็นไม่เห็นหลังเลย เพราะต้องอะไรต้องซื้อครับ การซื้อเสียงล่วงหน้าที่ คิดว่าได้ผลมากที่สุดและคิดว่าจะซื้อไปชนได้ทั้งก่อนเลือกตั้งไม่ได้ผลมาแล้วหลังเลือกตั้งเป็นรัฐบาลก็จะซื้อด้วยเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้าน ท่านคิดว่าจะซื้อได้ไหม ความจริงจะโทษฝ่ายการเมืองอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่า ประชาธิปไตยเนี่ย ที่จะพัฒนาก้าวหน้าประเทศที่จะ ก้าวสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย ความรับผิดชอบจะต้องอยู่บนนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนด้วย ถ้าประชาชนเลือกที่จะยอมรับ กระสุน มากกว่า คุณงามความดีมากกว่านโยบายที่ยั่งยืน มันก็จบแล้วครับ คนดีข้าราชการดีๆไม่มีวันได้โงหัวครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ ก่อนการเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งมันได้ทำลายความเชื่อมั่นของประชาชน ที่มีต่อการเมืองต่ออนาคตการเมืองที่สำคัญคือ สิทธิในการกำหนดอนาคตด้วยการเลือกตั้งของประชาชนเองทั้งคนรุ่นใหม่ และก็คนรุ่นต่อๆมา เราจะต้องทำอย่างไร ต้องมีขั้วที่สามเกิดขึ้นครับ แล้วผมเรียนในฐานะที่กลับมาช่วยพรรคนะครับ จริงๆก็หลังเลือกตั้งก็กะว่าจะ จะจะโลโปรไฟล์ได้ละ เหมือนท่านพิสิทธิ์ท่านหม่อมเต่า บอก วางแล้ว พอวางแล้วบ่าก็เบาลง แต่ผมวางไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณแผ่นดินนี้ เป็นหนี้บุญคุณประชาชนและยังห่วงใยบ้านเมืองในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ก็กลับมาช่วยพรรค ผมคิดว่าประชาธิปัตย์จะเป็นทางเลือกขั้วที่สาม เป็นเงาะถอดลูก และอยากให้การทำตัวของประชาธิปัตย์เป็นตัวอย่างของพรรคการเมืองทุกขั้ว ไม่ว่าขั้วคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าขั้วคนรุ่นเก่าที่ไปผสมขั้วกัน นั่นคือการ ยอมรับความผิดความพลาดในอดีต พรรคประชาธิปัตย์ถูกลงโทษมาสองการเลือกตั้งจากพรรคร้อยกว่าเสียงเหลือพรรคยี่สิบห้าเสียง แทบจะไม่มีที่ยืนเลย เพราะอะไร ประชาชนเชื่อว่าประชาธิปัตย์ไปสนับสนุนการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ การเลือกตั้งปีหกสองหกหก เราวูบเลย ถ้าเรากลับมายืนสู่จุดยืนไปไตที่ซื่อสัตย์ถูกต้อง ต่อต้านคอร์รัปชัน กล้าหาญพอที่จะเอาความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ อะไรที่คิดว่าจะต้องเสียคะแนนยอมเสียไป แต่รักษาความถูกต้อง บอกคุณทักษิณตรงๆ ให้คำแนะนำไปเลยบอกว่าคุณทักษิณกลับมาเข้าคุกเถอะ ท่านได้สร้างความเสียหายใหญ่หลวงมาก ถ้าท่านสำนึกสำเนียกสิ่งเหล่านี้กลับมาเป็นตัวอย่าง คนไทยจะให้อภัย และสิ่งที่สำคัญคือมาวางหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศ ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ความศักดิ์สิทธิ์ของการบังคับใช้กฎหมาย ตอนนี้เป็นรัฐบาลแล้ว ผมไม่รู้ว่าดิวลับดิวอะไร ดิวทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไปเพื่อการทำลายหลักการของประเทศ และหลักการของประชาธิปไตย การผูกขาดประเทศ การคอร์รัปชัน ความกล้าหาญทางการเมืองเหล่านี้ จะต้องสะสางให้ประเทศเกิดความเข้มแข็ง บ้านต้องมีเสา เมืองต้องมีหลัก วางนโยบายยุคใหม่เข้ามา มันเป็น disruptive politics มันเป็น disruptive economy โมเดลเศรษฐกิจใหม่ๆ แต่ไม่ใช่บอกเมาด้วยบอกให้มี entertainment complex เอาคาสิโนเข้ามา ประเทศไทยมีอะไรขายได้เยอะแยะครับ คาสิโนเอฟเฟกต์ มันมีมากเหลือเกิน เรามีมรดกทรัพยากร ที่ทรงคุณค่าทางด้านของการท่องเที่ยวมากมาย วันนี้ สามสี่สิบ ล้านคนอยู่ในมือ ต่อไป หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่เห็นจะต้องมีคาสิโน ไอ้เรื่องบ่อนท่านก็เห็นอยู่แล้วทั้งบ่อนบนดินใต้ดินออนไลน์ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่ผู้ ตำรวจระดับสูงของประเทศ ระดับผบตรระดับรองผบตร ถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องการรับสวย คนไทยก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ เรื่องของตำรวจตั้งแต่ระดับล่างขึ้นไปบน แต่ครั้งนี้มันสุดๆแล้วครับ การปฏิรูปตำรวจแบบยกเครื่องใหญ่ผ่าตัด รวมทั้งกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ กล้าไหมที่จะทำ ผมกล้าครับ มันไม่มีอะไรที่ต้องสูญเสียอีกแล้ว สำหรับตัวเองและประเทศนี้ มันสุดๆแล้วครับ ที่สำคัญประชาชนกล้าหรือเปล่า และตัวอย่างของการที่สำนึกในความผิดความพลาดกลับมายืนบนเส้นทางประชาธิปไตยบนจุดยืนที่เอาประโยชน์ของคนส่วนรวมเอาความยั่งยืนมากกว่าความฉับฉวยของนโยบาย และการหวังชัยชนะเพียงแค่การเลือกตั้งข้างหน้า สู่ความคิดในเชิงของ statesmanship จะต้องไม่คิดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่คิดถึงอนาคตประเทศระยะยาวและประชาชนจะต้อง มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นอนาคต ถ้าเราได้เริ่มต้นและอยากที่จะเห็นพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าขั้วฝ่ายค้านรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย ได้มองเห็นความผิดพลาดเหล่านี้โดยเร็ว และการจะยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญมันก็จะเดินอยู่ในแนวทางเส้นทางที่ถูกต้องไม่ใช่แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออะไร เพื่อความได้เปรียบของตัวเอง เหมือนรัฐธรรมนูญปีสี่สิบที่ต้องมีบทเฉพาะกาลห้าปีให้มีอำนาจของสวเพื่ออะไรเพื่อจะได้รักษาอำนาจต่อไปได้ แต่เมื่อพ้นตรงนั้นแล้ววันนี้ เงื่อนปมที่มันผูกมัดอำนาจประชาชนในการเลือกตั้งมันหมดแล้วครับ เหลือแต่ว่าพรรคการเมืองจะต้องทำตนให้เป็นตัวอย่างใหม่และขั้วที่สามที่เป็นทางเลือกที่ผมพยายามที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์ได้ปฏิรูปกลับมาสู่จุดยืนของความเป็นสถาบันทางการเมืองหลักของประเทศอายุเจ็ดสิบแปดปี กล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่บนเวทีและก็ที่อยู่ข้างล่างและที่ อยู่ออนไลน์ว่า ประเทศเป็นของเราทุกคน คำว่าประชาธิปไตยโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน สามคำประชาชนทั้งสิ้น ถ้าประชาชน ดีประเทศก็ดี และเลือกนักการเมืองที่ดีก็จะได้นักการเมืองที่ดีได้รัฐบาลที่ดีได้สภาที่ดีไง แต่ท่านเลือก โดยเหตุผลอย่างอื่น ท่านก็จะเห็นการคอร์รัปชันทางการเมือง ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ รัฐมนตรีเกษตร และเลขานุการรัฐมนตรีเกษตร ติดคุกเพราะทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องปุ๋ยปลอมเนี่ยครับ เป็นประธานตรวจทุจริตตอนนั้นท่านพิสิทธิ์คงทราบดี เอารัฐมนตรีเข้าคุกได้ครับ แต่เราก็ยังเห็นการคอร์รัปชันเยอะไปหมด ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ประชาชนครับ อย่าชี้นิ้วไปที่ฝั่งการเมืองอย่างเดียว อีกสี่นิ้วอยู่ที่ตัวท่าน ถ้าสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าท่านจะเลือกใครก็ตามเนี่ย ยึดความถูกต้อง เอาอดีตประวัติเป็น ตัวตั้งในการพิจารณา ท่านจะเปลี่ยนการเมืองและทิศทางการเมืองไทยอยู่ในมือของประชาชนครับ ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณท่านอลงกรณ์ พลบุตรนะครับรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ที่พูดถึงทิศทางการเมืองไทยร้อนขึ้นมาทันทีเลยครับ